สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือ2นะครับ ลูกค้าครับวันนี้เจอกันในวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ก่อนที่จะรีวิวคันนี้นะครับ ขออนุญาตอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับทราบนะครับ นิสสันซันนี่นีโอนะครับที่ผมลงประกาศขายเมื่อวานก่อนเนาะนะฮะก็มีการปิดการขายไปแล้วนะครับ ผมเองนะครับขับนำไปส่งที่จังหวัดเลยนะครับ ได้มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ รีวิววันนั้นแล้วก็ขับไปส่งวันนั้นเลยนะครับ ถึงเมืองเลยก็ออกจากโคราช6:30นะครับ ถึงเมืองเลย5 ทุ่มตรงเลยนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้านะครับ นะฮะลูกค้าท่านนั้นก็เปิดร้านมือถือด้วยนะครับ ก็ขอให้กิจการนะครับของพี่ชายนะครับ รุ่งเรืองนะครับก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ ผมค้าขายได้วันละหลายหมื่นหลายแสนนะครับ โอเคครับลูกค้าครับ แล้วก็มาถึงเจ้าตัวนี้นะครับ ตามคำมั่นสัญญาที่ผมพูดเอาไว้นะครับว่า จะมี Honda Civic Dimension เข้ามานะครับ มาแล้วนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยนะครับผม Honda Civic Dimension นะครับ สวยมากสภาพนางฟ้าเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต กล่าวออปชันของเจ้า ตัวรถก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Civic Dimension นะครับคุณลูกค้าปี 02 นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผมระบบห้ามเบรกห้ามล้อนี่4ล้อนะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าสวยมากทั้งภายนอกและภายใน ผมให้ 90%เลยนะคุณลูกค้านะอ่ะมากันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ นำพาคุณลูกค้าชมบรรยากาศรอบคันกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้เข้าไปรับชมภายในตัวห้องโดยสารนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข้างหน้านะครับ คุณลูกค้านะครับ ข้างหน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถบางๆเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ คุณลูกค้านะฮะถ้าคุณลูกค้าซื้อจากผมไปนะครับ แล้วมีการตรวจสอบเจอว่ารถคันนี้เคยชนหนักเคยพลิกคว่ำมา ลูกค้าสามารถ ขายคืนให้กับผมได้ และผมซื้อราคาเต็มด้วยนะครับนะฮะโอเคนะครับมา ไล่มาชมทีละช็อตนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะได้ระบบห้ามเบรกห้ามล้อนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับคุณลูกค้ายางก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เปลืองสตุ้งสตังค์นะครับ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะแล้วเขาจะมาพร้อมกับนี่เลยครับแผ่น คิ้วสแตนเลสนะครับสวยมากๆเลยนะครับเป็นของ Civic โดยตรงนะครับแล้วก็มีกันสาดให้นะครับผมหน้าหลังซ้ายขวามีครบเลยนะครับนะฮะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าสวยจริงคันนี้สวยจริงนะครับ นะฮะนี่เลยครับผม สีสวยเลยนะครับผมให้ 90% เลยนะครับสีไม่แตกนะครับ สีไม่แตกไม่ซีดไม่ร้าวนะครับผมไม่มีผุนะครับนะฮะบอกได้เลยว่าขับดีจริงๆนะครับลูกค้าคันนี้ขับดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับต้นทางอยู่ที่ มหาสารคามนะครับจากจุดที่เจ้าของเดิมนะครับผมจุดที่เจ้าของเดิมห่างจากผมอยู่โคราชนี่ก็ เกือบ200 โลนะครับเกือบ200 โลผมเติมน้ำมันเนี่ยน้ำมันเก่าเขามีอยู่นิดเดียวนะครับผมเติมมา500นะครับตอนนี้ก็ยังเหลือ ผมว่าประหยัดมากนะครับคุณลูกค้านะฮะ ประหยัดมากๆเลยนะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้ารถเดิมๆนะครับรถบ้านเดิมๆนะครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบเลยนะครับผม นะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้ครบทุกจุดนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้เล่น USB ได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละช็อตนะครับตอนนี้ก็ขอ รีวิวขออธิบายด้านนอกก่อนนะครับผมนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกุญแจรีโมทนะครับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับกุญแจรีโมท2ชุดนะครับ สามารถใช้งานได้ครบปกตินะครับผมนะครับอำนวยความสะดวกสบายกันอย่างสุดๆเลยนะครับผมนะครับอ่ะมาต่อกันด้วยสีฝั่งซ้ายนะครับผม นี่ครับคุณลูกค้าสวยงามเลยนะครับมีกันสาดมาให้มีคิ้วสแตนเลสให้สวยงามเลยนะครับคุณลูกค้านะครับสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าสภาพคันนี้เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับคุณลูกค้านะครับท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับกันแดดกันฝนนะครับโอ้โหคันนี้ลูกค้าสามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเยอะได้อย่างดีเลยนะครับผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับผมเครื่องเขาดีมากช่วงล่างดีมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับผมนะครับนี่เลยนะฮะคุณลูกค้า สีสันสวยงามเลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านนะครับเรื่องของสีสันนะครับผมให้เลย90%เลยนะครับนะฮะคุณลูกค้าให้ 90% เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมว่าที่อื่นน่ะ นะลูกค้าที่อื่นถ้าคุณลูกค้าไปดูตามหน้าเต็นท์นะตัวนี้ต้องมีหลัก 90,000 ยืนต้นเลยนะแต่ผมขายไม่ถึงนะคุณลูกค้านะครับผมเนี่ยอาศัยว่าขายเร็วๆนะครับผมกำไรก็หลักพันนะครับผมไม่ได้จำกัดนะครับว่าผมลงทุนไป 40,000 50,000 ผมต้องลงผมต้องได้กำไรกลับมาเท่านั้นเท่านี้ครับผมไม่ได้เคยคิดนะคุณลูกค้าขอแค่ให้มันได้นะครับผมขอแค่ได้ผมก็ปล่อยแล้วนะครับนะฮะ นี่เลยนะครับผมคุณลูกค้าสวยๆเลยนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวให้ชมหลังคากันนิดนึงนะครับหลังคาเนี่ยไม่ซีดไม่ด้านไม่ผุนะครับผมลูกค้า เงาวับเลยนะครับ เงาวับจนเห็นแบบว่าก้อนเมฆสะท้อนลงมาเลยนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับเรียกได้ว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับ นะฮะเอกสารครบโอนด้วยคุณลูกค้านะฮะพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานย้ำว่ารถพร้อมใช้งานนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับผมนะครับผมมีการรับประกันหลังการขายด้วยเครื่องเกียร์ผมรับประกัน หลังจากวันที่คุณลูกค้าซื้อจากผมไปผมให้เลย1เดือนเต็มนะครับผมซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าคุณลูกค้าไปซื้อที่อื่นเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกครับคุณลูกค้า ประเภทที่ว่ารับประกันหลังการขายไม่ค่อยมีหรอกครับนะฮะ มีผมนี่แหละคุณลูกค้านะครับ ผมมั่นใจในสินค้าของผมนะครับ แล้วก็เรื่องของการโอนนะคุณลูกค้านะการโอนผมมีการรับประกันการโอน 100% นะครับโอนไม่ได้คือรถคืนตังเต็มจำนวนที่ซื้อขายกับผมนะครับโอเคมา รอบนอกนะครับผ่านพ้นกันไปนะครับ สีสันสวยงาม 90% เลยนะครับผมนะฮะผมให้ 90% กันเลยทีเดียวนะครับมาลำดับต่อไปเราเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับคุณลูกค้ามาเลยครับ โอ้โหสวยมากๆเลยมาดูกันว่ารถสวยๆแบบนี้จะอยู่กับผมได้กี่วันนะลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะฮะ ลูกค้าโคราชบางคนนี่ก็มีแอบน้อยใจนะแบบว่าอยู่โคราชด้วยกันแต่ว่าไม่เคยทันเลยก็มีนะครับโทรมานะครับผมก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ชมด้านในกันต่อครับ คุณลูกค้าครับด้านในได้เป็นเครื่องหนังแท้หนังเดิมจากศูนย์สภาพโอ้โห ผมบอกเลยว่าทั้งภายนอกและก็ภายในผมให้เลย 90% แล้วก็เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะคุณลูกค้านะพอเปิดประตูเข้ามาลูกค้าเห็นไหมแผ่นสแตนเลสนะครับกันถลอกนะครับเป็นของ Civic นะครับ มาครบพร้อมเลยนะครับแล้วเบาะสภาพดีนะครับเบาะหนังเบาะเดิมนะครับผมหนังแท้หนังเดิมจากศูนย์แล้วสภาพดีด้วยคุณลูกค้าโอ้โหหายากนะสภาพนี้นะครับผมหายากมากๆแล้วคุณลูกค้าดูนะครับบอดี้คอนโซลข้างหน้าสวยงามแล้วได้แอร์แบ็กคู่แอร์แบ็กคืออะไรนะครับแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยทั้งซ้ายและก็ทั้งขวานะครับคุณลูกค้าโอ้โหคุ้มมากๆนะครับคุณลูกค้าคุ้มมากๆเลยนะครับลูกค้าลองชมได้นะครับผม นี่เลยครับผมข้างในสวยงามเลยผมให้สภาพนางฟ้าเลยแหละนะฮะคุณลูกค้า ภายในไม่มีแตกหักนะครับ สวยงามมากๆนะครับโอเค ฟึบ นะครับคุณลูกค้า แล้วได้เป็นกุญแจรีโมทด้วยคุณลูกค้าไม่ต้องวิ่งไปทำใหม่นะครับผม นะครับ ชมแผงประตู ด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ครับคุณลูกค้าสวยงามเลยนะครับ สภาพดีเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะคุณลูกค้าลองชมด้วยนะครับ ลองชมไปด้วยว่าจริงหรือเปล่าจริงอย่างคำผมพูดหรือเปล่านะครับนะฮะสวยงามเลยนะครับแล้วได้เป็นเบาะหนัง หนังแท้ด้วยคุณลูกค้าหนังแท้หนังเดิมจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ นะฮะนี่เลยครับผม สวยๆงามๆแล้วคุณลูกค้าดูเพดานนะ ลูกค้าดูเพดานขาวจั๊วะเลย นะครับ เจ้าของเดิมนี่ดูแลรถดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ ต้องขอบพระคุณเจ้าของเดิมด้วยนะครับที่เขาดูแลรักษารถได้ดีนะครับผมนะครับผมมาเนี่ยผมก็มีการมาล้างอัดฉีดมาฟอกเบาะให้ใหม่อะไรใหม่นะครับผม เพิ่มความสวยงามนะครับผมนี่เลยคุณลูกค้า สวยมากๆแล้วแอร์เย็นด้วยคุณลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับภายในกว้างขวางและตัวนี้ขับดีขับดีจริงๆลูกค้าและประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะ ตัวนี้ไม่ค่อยจุกจิกนะครับคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าถ้าซื้อรถมือสองไปถ้ากังวลว่า จะมีปัญหาจุกจิกตามหลังหรือเปล่าตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะครับคุณลูกค้า Honda Civic Dimension ปัญหาจุกจิกไม่มีแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าแล้วขับไปไหนมาไหนไม่อายใครนะครับขับไปไหนมาไหนไม่มีใครพูดว่ารถคันนี้ขี้เหร่แน่นอนนะครับคุณลูกค้า มาชมด้านหลัง ฝั่งขวาครับ แผงประตูนะครับคุณลูกค้า สวยงามแบบเข้ารูปเลยนะครับผม เปรียบเสมือนว่าแบบว่าคนหุ่นดีๆนี่เดินมาเลยนะคุณลูกค้านะครับภายในเนี่ย สวยเลยนะครับดูดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบที่ว่า เป็นหนังแท้นี่แหละคุณลูกค้าหนังแท้หนังเดิมแล้วสภาพดีมากนะฮะคุณลูกค้า ถือว่าดีเลยแหละนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับราคานะครับ แล้วราคาผมขายไม่ถึง 80,000 คุณลูกค้าไม่ถึง 80,000 บาทนะครับ นะฮะคุณลูกค้าเป็นราคาแบบว่าเทียบเท่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปนะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้า สวยหรือเปล่าครับ คุณลูก <laughs> ค้าตอบให้ผมหน่อยนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าสวยไหมนะฮะ แต่ถ้าถามผมนะถ้าใครบอกว่ารถคันนี้ไม่สวยผมขอเถียงเลย ผมเถียงเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะครับคุณลูกค้า <coughs> สวยมากและคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาที่ผมจะลงขายกันอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเปิดหัวแล้วก็เปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวค่อยชม ข้างในฝั่งคนขับ ต่อนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันก่อน นะครับ นี่ครับแล้วคิ้วเขาหล่อมากคุณลูกค้ากันสาดหล่อมากๆเลยนะครับ ลงตัวกับแบบว่าขอบสแตนเลสนะครับสแตนเลสนี่สมบูรณ์มากเลยนะครับคุณลูกค้าลองชมได้นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันต่อครับคุณลูกค้า นี่เลยครับ โอ้โหสวยสวยสวย มาดูกันว่ารถคันนี้จะอยู่กับผมได้กี่วันนะคุณลูกค้า นะครับ นี่เลยครับฝาหลังสวยๆนะครับ สายที่เห็นก็คือสายกล้องหลังนะครับคุณลูกค้าเวลาที่ถอยหลังก็จะมีจอ Android ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับชม ยางอะไหล่แล้วยางอะไหล่คุณลูกค้าดูครับ ยางอะไหล่ก็ยังเป็นล้อแม็กเลยนะครับคุณลูกค้านะครับยางอะไหล่เป็นล้อแม็กเครื่องไม้เครื่องมือมีครบนะครับแม่แรงมีนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ ข้างหลังสวยงามและเรียบร้อยมากคุณลูกค้านะครับ ลองชมเลยครับ รถสภาพดีๆนี่หายากนะคุณลูกค้านะ กว่าจะแบบว่าคัดสรรมาจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณลูกค้ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกว่าจะได้รถบ้านสภาพดีๆมาจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้านะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ใครบอกว่าง่ายนี่ผมเถียงเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ รถแต่ละคันเนี่ยผมคัดสรรมาให้แล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถที่จะวิ่งทางไกลได้ทุกคันนะครับข้ามจังหวัด นะครับข้ามภาคข้ามจังหวัดได้อย่างสบายนะครับผม เรียกได้ว่าแบบว่าขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายนะครับโอเค <coughs> มาชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันต่อครับ โอ้โหครับคุณลูกค้า เดี๋ยวชมฝากระโปรงกันก่อนครับ นี่ครับฝากระโปรงเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานนะครับมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับคุณลูกค้า นะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับนี่แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบเลยนะครับผมเครื่องดีแบตเตอรี่ดีนะครับคานหน้าเดิมแท้นะครับสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับผมนะครับนี่เลยครับผม สติกเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบนะครับนี่กระปุก ABS นะครับผม นะครับ แล้วที่สำคัญคุณลูกค้าเนี่ย Honda VTEC ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ VTEC ด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่เครื่องยนต์ตัวเก่านะเป็นเครื่องยนต์ VTEC เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับผมนะครับผม ประหยัดน้ำมันมากคุณลูกค้าผมให้ ผมให้ประหยัดมากเลยแหละนะฮะเพราะว่าวิ่งจากมหาสารคามมาโคราชเกือบ200โลน้ำมัน500ไม่หมดนะครับคุณลูกค้าผมว่าประหยัดผมว่าโอเคเลยนะครับ ต่อไปหมายเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้าปลายนิ้วชี้ของผมนะครับผมนะครับแล้วก็หมายเลขเครื่องเนี่ย Honda จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับปลายนิ้วชี้ของผมเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับผมนะครับชัดเจนเลยนะครับมองเห็นง่ายๆนะครับคุณลูกค้าโอเค ก่อนจะสตาร์ทเครื่องนะครับผมจะทดสอบรีโมทให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับใช้งานได้จริงนะผมจะล็อกนะ นี่นะผมล็อกไปแล้วนะ เนี่ยครับผม ใช้งานได้ครบปกตินะครับต่อไปผมจะเปิดนะนี่ครับคุณลูกค้า ปึ๊บโอ้โห อำนวยความสะดวกกันแบบ สุดๆเลยนะครับคุณลูกค้าต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ 1 2 3มาขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียวนะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับคุณลูกค้าตอนนี้ผมเปิดวิทยุอยู่นะ นี่ฮะ ใช้งานได้ครบปกตินะครับแล้วก็ ถ้าคุณลูกค้านะครับผมจะฟังเพลงจาก USB ของคุณลูกค้าลูกค้าก็ ตัวนี้จะอยู่ในเก๊ะนะฮะคุณลูกค้านำมาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับผมนะฮะ คุ้มนะลูกค้านะคุ้มนะได้จอ Android ด้วยนะครับแอร์นี่คือเย็นฉ่ำเลยนะครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็เวลาเปิดแอร์คุณลูกค้าอย่าลืมกด AC ให้ไฟเขียวตรงนี้มันขึ้นนะฮะ ถ้าไฟเขียวตรงนี้ไม่ขึ้นแอร์มันจะไม่เย็นนะครับต้องกดตัวนี้เข้าไปแล้วก็ให้ไฟเขียวตรงนี้ขึ้นนะครับผม โอเคแล้วก็ เรื่องของระบบเรือนไมล์นะครับเข็มเนี่ยขึ้นครบทุกเข็มเลยนะครับผมความร้อนอยู่ประมาณนี้นะครับความร้อนรอบเครื่องความเร็วน้ำมันนะครับผมขึ้นครบปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กระจกเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดวิทยุก่อนนะครับเสียงมันจะลังกัน กระจกคุณลูกค้าดูนี่เลยนะครับผมใช้งานได้นะครับผม นี่เลยบ้านหลังครับ สามารถที่จะควบคุมที่สวิตช์ฝั่งคนขับได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับค่อยๆหันมาที่ฝั่งขวากันนะครับถ้าเวียนหัวต้องขออภัยนะคุณลูกค้านะ ด้านหลังกันก่อนนะด้านหลังฝั่งคนขับนะครับ ฟืบโอ้โหนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ฝั่งคนขับครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเรื่องของฟิล์มคุณลูกค้าสามารถที่จะสู้กับแดดได้อย่างสบายๆเลยนะครับต่อไปกระจกมองข้างนะครับถ้าผมจะปรับขวาผมจะเลื่อนมาที่ R ก่อนนะ คุณลูกค้าลองดูนะ ลองมองที่กระจกมองข้างนะ ไปแล้วไปแล้วคุณลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับขึ้นสูงลงต่ำนะครับ นี่เลยขออนุญาตปรับให้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผม นี่เลยคุณลูกค้าไม่ต้องใช้มือไปกดข้างนอกนะคุณลูกค้ากดที่สวิตช์มาเลยนะครับผมสามารถที่จะควบคุมและ control ได้ครบปกตินะครับ ต่อไปครับฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายกระจกมองข้างนะคุณลูกค้าดูนะเห็นไหมครับไปแล้วไปแล้วนะครับ ลงต่ำกันบ้างโอเคขึ้นสูงกันบ้าง นะครับโอเคเข้ามาหาตัวผู้โดยสารบ้างนะครับโอเค นี่นะครับใช้งานได้ครบปกตินะครับโอเคครับผม มาต่อกันด้วยพวงมาลัยพวงมาลัยนี่ไม่ช้ำเลยคุณลูกค้านะครับพวงมาลัยสภาพดีเลยนะครับผมไม่ช้ำเลยได้แอร์แบ็กด้วยนะ แอร์แบ็กคู่ด้วยซ้ายขวาด้วยนะครับผมโอเคต่อไปไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับนะครับตอนนี้เวลาเดินทางมา16นาทีแล้วคุณลูกค้า นะครับไม่เป็นไรนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าได้ชมรถสวยๆนะครับ มากันเลยครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์แบบว่าเงียบมากนะครับเงียบสนิทเลยนะครับ นี่เลยครับและเดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับคุณลูกค้านะครับเครื่องยนต์เดินเรียบมากๆเลยนะครับผมไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วเสียงเงียบด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ โอเคผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda Civic Dimension นะครับปี 2545 นะครับหรือว่าปี 02 นะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทมีให้ 2 ชุดนะคุณลูกค้านะแล้วตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผม Airbag ถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายขวาภายในเป็นเครื่องหนังแท้ หนังเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานนะครับวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ด้วยถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับส่งได้ทุกวันทุกเวลานะครับค่าจัดส่งขึ้นอยู่กับจังหวัดของคุณลูกค้าอยู่นะครับผมขึ้นอยู่กับระยะทางว่าใกล้หรือไกลนะครับ ราคาที่ผมตั้งไว้นะครับคุณลูกค้าสามารถลดหย่อนได้จากราคาที่ผมตั้งไว้นะครับถ้าคุณลูกค้าสามารถเดินทางมารับเองได้นะครับอ่ะโอเคและก็มาถึงวินาทีที่คุณลูกค้ารอคอยครับคันนี้ผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคา 79,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า 79,000 บาทเท่านั้นเองไม่แพงเลยนะครับกับรถสภาพดีๆแบบนี้นะครับรถพร้อมใช้งานนะคุณลูกค้านะซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับผม 79,000 บาทคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามาที่ 0855754369 นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาขอวิดีโอคอลดูรถได้ด้วยนะครับที่ 0830005440 วันนี้นะครับผมโบ้พร้อมกับ Honda Civic Dimension นะครับผมสีดำสีที่ เรียกได้ว่าผู้นำและหลายฝ่ายนะครับชอบใช้เลยทีเดียวนะครับผมต้องขออนุญาตกราบขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ